เฮามีเงินอยู่200 บาทเนาะพี่น้อง อันนี้ให้บัวคำอันนี้ให้ตาย บ่แม่นเฮ็ดหยังได้ให้ไปซื้อเครื่อง ให้ไปซื้อเครื่องว่าซื้อหยังก็ได้แล้วก็เหตุผลหยังจึงซื้อตัวนั้นซื้อไปอยู่70 บาทเหลือ30 บาทเนาะพี่น้องอันน่ะเรทเพิ่นไล่เท่าใด100ต่อจักพัน
แม่ค้าเอ้ย จะถามค่าราคาหมก
จังได๋
จะถามนี่
โอ้ โอ้ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปเลาะตลาดเนาะเลาะตลาดนัดแต่ว่าบ่แม่นตลาดตัวเก่าที่เฮาเคยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้เนาะ อาทิตย์ที่แล้วเฮาไปตลาดก็คือตลาดนัดตะแลวห่างจากบ้านทิพย์ประมาณ17 กิโลเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮาสิไป ตลาดนัดบ้านทวดหรือว่าใกล้ๆหอไตรปิฎกเนาะ ซึ่ง ก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะพี่น้องแต่ว่าในคลิปนี้เฮาก็สิมีแบบกิจกรรมให้เด็กๆเฮ็ดเนาะพี่น้องก็รอลุ้นกันเนาะว่า
ไปตลาดนัด
สิเป็นกิจกรรมแบบใดเนาะตอนนี้กำลังท่าพ่อแม่นิซ่าเตรียมตัวเนาะ <laughs> เด็กๆกำลังสิไปนำเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ตะเวนกำลังขึ้นพอดีเนาะสั่นค่ะผมแล้วทุกเฮาไปเจอกันในรถอีกเทื่อนึง <laughs> นิซ่าเมารถ
หัว
อย่าไปยานเมาโยดอีกบ่มื้อนี้
กำลัง เริ่มออกสตาร์ทเนาะพี่น้อง เปิดคลิปแล้วนี่เปิดแล้วเนาะ
เปิดแล้ว
กำลังเดินทางเดี๋ยวจะให้เบิ่งสมาชิกในรถ
คือเอาแหวนนั้นเข้าหอด
เปิดแอร์
นิชาอยู่ทางหลัง
อันนั้นก็ได้
สบายดีลูก
ปิดก็ได้เปิดก็ได้
นิชาจะไปไสมัน
อันละบาท
<laughs> สวรรค์
โอ้ย เอามันคือเขาบ่ได้นะ
ไปใช้สวรรค์ ไปเก่งกอกไปตลาดนัดลูก ตลาดนัดบ้านทวด เอาดิโดยสบายดีด้วยลูก
สบายดีแล้วล่ะ
ไปใช้มันนี่ ไปหลาดวะ
ประหยัด
ไปหลาดนัดวะเด้อ ตอนนี้ก็มาแวะ หับแม่น้องดีบเนาะ
เนี่ย
เนี่ยมัน
มันคือเป็นจุดๆ
เอาตก
เยี่ยมแห้งพอแล้วจ้ะ บังคับ
ยืนเอาลูก
แลนเลยแลนเลยพี่น้อง
เขาว่าเปิด9 โมงเขาก็เลยสาขึ้นนิดนึง
นิชาหัว
ซื้อสาด
มันไปขี่ทางลังเนาะ
เด้แดนกันเลย
ซื้อศาสตร์วะ
แดน ปันสิไปฟังหมอลำเนาะแดน
<laughs> ถือศาสตร์ไปน้ำเนาะคือเพิ่นขี่ถ่าย <coughs> เดี๋ยวเด้อบ่ทันได้ขึ้น โอเคไปบัดนี้ ตอนนี้ก็เริ่มสตาร์ทพี่น้องวิทย์หลังจากทำเป็นน้อง dream แล้วเนาะก็ เดินทางต่อ ปักเงินเนาะ
จักมันเป็นหยังเนาะพี่น้องซองเถื่อเนาะ อันขี่ไปแล้วเวลา อันสิเหยียบเบรกนะมันปังบัดนึงคือมีหยังมากระแทกหน้ารถนี่แหละแล้วก็เทื่อซองนี่คือกันบ่ได้เหยียบเบรกแต่ว่าตึ้งบาดนึง
กับเบรก เมื่อกับเบรกมันแตกเนาะ
คือว่ามีแนวมาตันนี่เนาะ คือว่าทางในมันมีหยังบ่
ดังข้างนั่นตัวเนาะ
ตั้งนั่น
ดังคล้ายๆคือเฮาต่ำอีหยังนี่นะ ตก
เบรกเบรก เบรกแต่เนิ่นๆนะไปเหยียบประเดี๋ยว ครัวกับพี่น้องเอ้ย
ตั้งมา
โอ้ทางนั้นก็เอาเขาไปซี่นะเบิ่ง
โอ้ โอ้
โอ้หลีกบ่ทัน
ระวังเขาเหมือนมาใส่ ทั้งที่เลยสับสน
บ่กล้าแซงแล้ว อ้าเหมือนแท้เหมือนว่า
รถลงของเนาะพี่น้อง เพิ่นเบียดมาแคมหลายคน
เออจักหน่อยก่อนให้รถขึ้นก่อนออกได้ทางหลังไผอยู่ทางหลังแหละ
เบิ่งพี่น้อง ใครแต่ลงบ่ทันได้ลายเนาะรถบ่ไหวบ่ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เพิ่นเบียดมา บอกว่าให้เข้ากลางเข้ากลาง ขอให้ฮักซื่อๆด้วยพวงมาลัย เจ็ด ไปคอยไปไปเลยๆอย่าหยุด ไป พอ อย่าลงไปไก่แม่ของ เบิ่งตีนมันลงจนว่าไก่ไปเท่าไร
ปลา
ถ้ามันตกแล้วเลยแล้วแหละ
ถ่ายของตีนมันหนึ่งเด้อ
ไปขึ้น คันเบียดเขาแคบแล้วมันลงเลยแล้ว อันนี้รถเบ้าคันรถหนัก
คือว่าอะไร
ตอนนี้ก็
หัวอยู่ในวัด
เดินทางมาฮอดโรงเรียนบ้านทวดแล้วเนาะพี่น้อง
แต่ยังหาตลาดไม่เจอ
แต่บ่ฮู้ว่าตลาดอยู่ไส
อีล่ะถามแน่อันตลาดนัดอยู่หมองได้ล่ะ โอเค โอเคขอบใจละ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็มีทางปูน
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายหมองนี้บ่ ฮะ
โอ้เลี้ยวซ้ายอีกแล้ว
เออลืม
เด้อันนี้ละ เห็นบ่
อันนี้มั้ง
คือว่าสีไปทางนั้นเนาะ
ไหวตกลงว่าไปหรืออยู่ไปพุ่นก่อนซะ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็มีทางปูนว่ะ
ทางปูนแล้วเหลือสายนี่ ย่านเมื่อกี้บ่จ๊ะ
ตามนั้น
ขอถามในเอื้อยตลาดนัดไปทางไหน
เออไป
ขอบใจ
เขียนวัดแหละแปลบ่
เป็นวัดละแวแล้ว
เด้ตัวนี้นะ
ใช่
นี่
เอานี่เลี้ยวขวาได้นี่
เพราะว่าเลี้ยวซ้าย
แสดงว่าเลี้ยวซ้าย ขอถามแหน่ตลาดนัดไปทางใด เข้าวัดบ่ โอ้ ขอบใจหลายๆ
คือบอกว่าเลี้ยวซ้ายซะ
นี่มันเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวซ้ายแล้วคันเขาย่างมาแต่พุ่น นี่เนาะพี่น้อง
โอ้แสดงว่าบ่แม่นอยู่ในวัดทางเลียบปะนี่
ตามเจอทางเข้าตลาดนัด คือไกลแท้เนาะ
คือวังเวงแท้ล่ะ
ตลาดนัดปกติแฮ่งปลูกแคมทางเนาะ <laughs> คือเห็นอยู่ไหนวะ
หรือว่ามันแคมทางใหญ่บ่
เด้
อยู่ในไส
นี่ทางฝากวัด
ไป
หรือว่าบ้านมันยับไปทางนั้นนี่แน่บ่
อ้าวคือบ่ได้เปิด
ไส
นี่ บ่เห็น เขาบ่ได้เปิด
<laughs> เอ้า เขาคือถามว่าเขาคือบ่เห็นว่าจังได๋ซะ
อ๋อเนี่ยเขาเปิดทางสวน
ทางพุ่นติ
เขาอะหรือว่า9 โมงบ่ เออได้เห็นอยู่เขาขาย
โอ้นเขาอยู่หุ่นอยู่ใน
ไส
ร้าน
หรือว่าเขาเลิกแล้วบ่
นี่ เขาพวมเอานั้นเขาว่าแต่เขาพวมสิใหญ่เกือบ
ผมสิย้ายบ่
9 โมงเขาว่า9 โมงเขาว่าแล้ว เขาบอกว่า9 โมง 9 โมงเขา11 โมงคือว่าโมงพี่พูด
แม่นบ่
แม่น
อ๋อตลาดนัด
เฮามาก่อนตลาดนัดอีกเด้นี่
มาก่อนนัด
อ๋อตลาดนัดบ่ทันเปิดเนาะพี่น้องมาสอกินข้าวก่อน <laughs> อ่ะย่างเอ๊ะเนี่ย หอมห่วยๆเปอ ลงทุนขนาดเนาะมาตลาดนี่ <laughs> ฉันมากินข้าวอัน เช้าอยู่พี่ตื่นแต่5 โมง ตลาดนัดพัดว่าเปิด9 โมง
ยังไม่นึ่งข้าว
นึ่งข้าวก็จะมาทันสุกเกิดบัวคำมีบ่เฟอนะ เฮาสิมากินเฟอเนาะพี่น้องแล้วก็จึงกลับไปตลาดอีก เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้กลับมาตลาดอีกเทื่อหนึ่งเนาะก็คือ9 โมงเนาะเป็นเวลาที่ตลาดเปิด แต่ว่ามีอะนะกิจกรรมจะให้ สองคน อันนี้เฮ็ด ตาย เฮามีเงินอยู่200 บาทเนาะพี่น้อง อันนี้ให้บัวคำอันนี้ให้ตาย บ่แม่นเฮ็ดหยังได้ให้ไปซื้อเครื่อง ให้ไปซื้อเครื่องว่าซื้อหยังก็ได้แล้วก็เหตุผลหยังจึงซื้อตัวนั้น ไปเอ้ยสิทาอยู่นี่ซื้อมาแล้วแล้วจึงสิไปเลาะ ให้แม่นิสาไปแทนตายเนาะตายเจ็บท้อง นี่บัวคำกลับมาแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งว่าเงิน100 บาทได้หยังแหน่ ให้อันนี้มักเพชร
5,000
5,000หน่อไม้ไล่ เสียดยังอันนี้ แกงหน่อไม้วะ แล้วก็มีผักกระเสกน้ำเนาะ อันนี้ซื้อไปเฮ็ดหยังตอนนี้
มาใส่แกงหน่อไม้เด้อ
ผักอันนี้นี่ ผักขะแยะบ่ เออเนาะ อันนี้คือ100 บาทที่บัวคำไปซื้อมาเนาะพี่น้องแล้วก็เหลืออยู่ 11,000เนาะเหลืออยู่30 บาทเนาะซื้อไปอยู่70 บาทเหลือ30 บาทเนาะพี่น้องอันน่ะเรทเพิ่นไล่เท่าใด100ต่อจักพัน
30
100 30เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเรทเงินบาทถ้าว่าเราเอาเงินบาทมาซื้อนี่ก็คือว่าซื้อได้ต่างแต่ว่าจะได้เรทน้อยเท่านั้นเองเนาะก็คือ100ได้อยู่ 30,000 กีบเนาะพี่น้องหรือว่า30 บาทได้อยู่ 10,000 กีบนั่นเองเนาะนี่ คือเครื่องที่เพิ่นซื้อมาก็คือเมนูแกงหน่อไม้ เดี๋ยวเฮาต้องเฮาท่าเบิ่งแม่นิซ่าเนาะว่าแม่นิซ่าสิได้หยังมาเนาะพี่น้อง ตายเจ็บท้องเนาะพี่น้องอันนี้ยา ดีโรคกระเพาะเนาะเพิ่นสิมากิน <laughs> เจ็บท้อง ไปกินนี่ยังมาผิดเมื่อวานจังมัน ฮะ กินกล้วยตั้งแต่มื้อกินกล้วยสาว่ะ ในขณะที่รอท่าแม่นิชากลับมาเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปเลาะเบิ่งว่าตลาดนัดอยู่บ่อนนี้มีหยังขายเนาะคือแบบว่าแต่เก่าสมัยอยู่เวียงเนาะพี่น้อง <laughs> แบบเวลาแบบเฮ็ดเวียกเครียดๆหรือว่าแบบมีหยังบ่สบายใจมักไปเลาะตลาดเนาะ <laughs> มันจะแบบว่า อิหยังเกาะ มันจะเฮ็ดให้เราแบบว่า เพลิดเพลินดีเนาะ อันนี้ ทางเข้าเนาะพี่น้องตอนนี้บัวคำซื้อยังบ่หมดก็คือยานาง หาเลาะซื้อยานาง ต้นอันนี้บ่มีแบบเป็นเครือบ่ อันนี้ผักบุ้งป่าเด้เนาะ
บุ้งบ้านนั่นแหละ
ผักบุ้งบ้านบ่ เอาไปปลูกก็ติดบ่นี่
ได้ อันน่ะ
เออขายจั่งใดอันนี้
มันละพันกีบ
เออเอา3มัด ข้อยสิซื้อไปปลูกบ่มีตัวเป็นเครือมันบ่
มีก็อยู่เฮือน
อยู่ใกล้บ่
อยู่นี่เจ้าสิเอาเท่าใด
เนาะพี่น้องเห็นพี่น้องบอกว่าน่าจะหาผักบุ้งผักหยังมาปลูกได้แล้วเนาะผักบุ้งตัวนี้ อันนี้ก็สิเป็นโซนขายพวกอันน่ะ ซี้นพวกเนื้อพวกอันฮอทดอกอิหยังเนาะ แต่ละบ่อนถ้ามีตลาดก็จะมีแบบนี้นำแล้วก็จะมีแบบเครื่องป่าของดงที่เพิ่นนำมาขายเนี่ยเนาะพี่น้อง อันนี้หมากกระบก
30
ดิบเด้อ โอ้ยเอาไปใหญ่ให้บ่มี บักหุ่งซุปบักหุ่งดิบเด้อ
ขายจังได๋
ฮะแม่ค้าขายจังได๋บักหุ่งนี่แม่ค้าก็ยังสนใจแม่ค้าเอ้ย
จะถามค่าราคาบักหุ่ง
จะถามนี่
โอ้ได้ได้
มันจะต่อกันอยู่จะนั่งบอก
โอ้ย ฮัก
บ่นั่งก็บ่ได้ไปนั่งก็จะพา
อ้าว
มาดักแพง
มาคุงกันนะพ่อแห้งอ่ะ เออ ฮักแล้วฮักแล้ว บ่ข้ามเลือกมึงดู
ฮะเอานะแม่ได้ละ
บ่ข้าม เลือกเมื่อให้ไอ้แดงแล้วป่อนลูก
นี่นะบางอย่างนี่
ตัวนั้นบ่มึง
เร็วได้เหรอบ่
เอาเลือกมาหงมาหงเวียงเพิงนะแม่เวียง
โอ้ยแตกละเอาตัวใหม่
ก็ลืมของกูแล้ว
เลือกเอาไหม
ขายเนี่ยได้นี่ฮะ 3,000เลย
ใส่ท้องย่างนี่ของเพิ่นซื้อแล้วบ่
น้อยรวมกัน
ยังบ่ได้ซื้อเนาะไอ้เนาะ
อันนี้เนาะ
หน่วย5,000
เบิ่งดู คือดีๆอยู่ได้ตัวนี้
เออตัวนี้ดีๆเนาะ
เท่าไรอันนี้หัน
โอ้ย5,000
5,000
5,000เนาะ
เอา 5,000
เอาตัวนี้ตัวนั้นก็เอาแม่นบ่เบิ่งดูดีบ่ตัวนั้น อืม
หาดีขนาดหงนี่
บ่เอาตัวนั้น เอาตัวมันเหิมก็ตัวนั้นได้ตัวนั้น
อืม
หันตัวนั้นเออมันเหิมอยู่
เออตัวนั้นก็ได้อยู่
ไข่ทงยางไข่ทงยาง
แม่ขาจนตกเนาะ
ด่วนๆโอ้ยกระเตียงบ่ฮักมันก็สิบ่ได้ขายเนาะเตียงฮักมันก็สิบ่ได้ขายปานนี้
เออเตียงหักเลยค่ะ <laughs> เอาซื้อมาให้น้องนิวเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นถ่ายยากเป็น10,000บ่
เอา10,000เนาะใส่ทงเดียวก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ ขอบใจขอบใจ
เตียงจนหักเนาะพี่น้อง
กระปูก็เอามา
กระปูกระปู
พวกคำอยากได้อันนะ เพชรเนาะพี่น้อง
แห้งแล้วก่อนเด้อ เอากูมือน้ำก้อนฮะละมา
สาวแดนกับแม่อยู่พุ่นพี่น้อง
เอามาฟังเป็นเสียงผลงานเพลงซึ้งๆกันซะก่อนเด้อบัดนี้
ปลาลอยโคกไว้แล้ว
หัวใจอายล้นกับน้องหน้ามนสาวเมืองอุดรคืนนั้นได้พบงามงอนสาวเมืองอุดรในงานธาตุหลวง แสงจันทร์เดือนงายน้องกับอายร่วมกันเสียงดวง
เอาฟองน้ำใส่ลุมนี่ก็ได้นะนี่
กราบขอพรพระธาตุหลวงหากไก่สองดวงให้ท่านเอง
เอานี่
หัวใจอายล้นนำน้องหน้ามนตั้งแต่คืนนั้น บ่าวพังซ้ายลงฮักแจ่มจันทร์สาวเมืองอีสานบ่มีเปลี่ยนแปลง ค่ำคืนนอนฝันทุกวันคิดทอดอย่างเฮงอายอยากพูดดีๆคำแพงว่าน้องแก้มแดงคิดทอดอายบ่ อายขอไปขอ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
แหกหอของน้องสามไว้
อันเดียวก็5,000นี่แหละสามอย่างเลย
ถ้าบ่ใช่
สามอย่าง13
บ่มีวันนายเท่านั้นก็พอ สาวเมืองดอกคูณ
แหวนนะ แหวน
เจ้า
เออ
ป่ายานาตาบอดนวลละออสาว
โอเค ไป อ้าวทำไมอันนั้นเอ้ยจะไป ห่านเห็นยัง แบบได้ก็ เออบ่ คนละอย่างอันนี้มัน แคป ญี่ปุ่น ห่านนี้ได้ขายดีเนาะ
คิวยาวอะไร
คิวยาว โซนทางนี้ก็เป็นโซนอาหารนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าทางนี้จะเป็นแบบว่า พื้นบ้านเขาเนาะเครื่องที่นำมาขาย
ใหญ่บ่ได้
ข้าวปุ้นก็มีอยู่วังนี้ โอเค ก็คำว่าซื้อเมื่อปล่อยเนาะพี่น้อง3 ถุง 5 3 ถุง 5ก็คือ3 ถุง 15 บาท
5,000
ลายเต็ม โอ้ได้มาคุงเนาะ คุงอันนี้งามนึง อันนี้ขายยังไง
นี่บ่แค่8,000
3 หน่วย 20ก็ได้บ่
บ่ได้แล้ว
เอา2 หน่วยนี่
เอา23,000ไป3 หน่วย
22ซะ
มาแล้วข่าวดีเกี่ยวสารยาพื้นเมืองลาว ท่านหมอสีหัดสีจันทร
ยาพื้นเมืองลาว ได้ยัง ซื้อมาเปล่า <laughs> เออ <laughs> มันบ่ฮอด
ได้บ่ตอนหันฮะ
เออได้ <laughs> ห่านจนฮักเลย
บ่หามันก็อยากโดดเนาะไม้ไผ่เนาะ
เออ เฮาสิไปเอาผักบงเนาะพี่น้องเพราะว่าสั่งผักบงไว้ให้ เพิ่นเอามาให้เสียมาปลูก เอออันนี้นี่ หมากขายจั่งใด
ขายหาหน่วย2,000
สอง อันนี้ก็คือเคล็ดลับแบบแขวงามเนาะพี่น้อง ยำแล้วแขวจะใสแล้วก็แขวกะ งามเนาะโอ้คนกำลังหลั่งมาเนาะ พู้น
ยังมาอยู่หลายอยู่ดอกคนน่ะ
โอ้คนฮักกะมาเนาะ เปิดจักโมงนี่แม่เปิดฮอดจักโมง
ฮะ
เปิดฮอดจักโมง
แต่วันชุกร์เปิดแต่วันชุกร์
เปิดมืดๆเลยบ่
บ่แล้ว10 โมง 11 โมงจะเขาก็เมื่อ
โอ้
คนมืดแล้วก็เมื่อ
แถวนี้ก็จะเป็นแผงขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง
เครื่องโคตรแพงเลยเมื่อกี้ขายคู่เท่าก็ได้
มาแล้วบ่ผักบง
ยังค่ะเขาดิ
ยังเหรอให้เราเอาไปให้เฮาอยู่รถสีขาวมีหลังคาหั่นเด้ เป็นเท่าไหร่ก็
เป็น 23จะมาซื้อผักบงนะ
23 ฮะ
จะมาซื้อหยังมาลิน
มาลิน
แม่นนะสาวทิพย์
แม่น
มาละพันกีบ
ไปซื้อมาปลูก เอาหมดนี่เลย10,000เออ
ใส่ดู
อันนี้ขายจังได
5,000
อันเดียวกันบ่นี่
เออ เอาละแม่
5,000ละ ใช่แดงขนาด
ส่ง 5,000 5,000
อ๋อ 5,000 7,000
ขอบใจหลาย
10,000
ขอบใจขอบใจ
ไปแล้วแล้วพี่น้อง วันนี้เฮามาเบิ่งของแดนสื่อเนาะมีหยังแหน่ เงิน 100บาท100 บาทเนาะของแดนไปซื้อ
นี่ หอย 100 บาทนี่เขียทง5,000นะพี่น้องสองทงพอดี10
15บาท
มักนาว2,000
อ่า
อันนี้มักถั่วมา2,000สองมัด ก็พอดีสี่
อ่า
อันนี้หอยหาหอยสลี อันนี้ก็หานี่
หอยสลี
ตัวทั้งหมดพอดี34,500 1เขาหลาย35เหลือเงิน1,000 กีบ
วะ เด้แสดงว่าบ่คำไปซื้อหันที่บ่คำไปซื้อหันแรกก็คือไล่อยู่ 30,000เนาะ
30 แม่นเราก็สิซื้อได้หาแต่อิฐหั้นนะ
ส่วนหานแดน ไปซื้อหันละแม่นเขาไล่ให้
35
100บาทเท่า35,000เนาะพี่น้องก็คือ
อื้อ
อาณาแต่ละหานก็จะไล่บ่คือกันเนาะแล้วแต่
เฮาไปซื้ออยู่กะหาได้หารไข่เครื่องพันบ่ของพัน อาหารพันบ่อาหารทะเลเด้
แบบว่าถ้าคนใดที่แบบเขาเข้าเมืองดุๆหรือว่าเขาแบบว่า
เท่าไหร่
ใช้เงินบาทเห็นเงินบาทดุๆเขาก็สิไล่เรตสูง
โตออโต้อันนี้บัวคำซื้อหาคนในบ้านเขาเองเขาไหล
คนในบ้านเขาบ่รู้เรตเงินแม่น
แต่พวกนั้นเขามาแต่สวรรค์เด้เขาก็เลยไหล35ให้
เขาก็เลย นั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือ แล้วก็เครื่องที่เราได้มาเนาะพี่น้อง <laughs> มีบักหุ่งซื้อไปให้อันน่ะคนน้อยเนาะถ่ายยากต้องซื้อไปกินเนาะพี่น้อง
บ่ได้อยากมีคนขายบ่ได้หมูหุงสุกนี่
แล้วก็ บ่มี ซื้อจนหันเขาหัก สองหานเนาะซื้อมื้อให้เพิ่นเพราะว่าบ้านเรามันบ่ค่อยมีบักหุ่งบ้านนะส่วนหลายจะมีบักหุ่งแบบว่าอิหยังเอามาแต่ในเมืองจั่งซี้เนาะ แล้วก็หอยหั้นบ่คำอยากได้เมื่อปอยเนาะพี่น้องแล้วก็ที่มาซื้ออันน่ะผักบงเนาะจักหน่อยเขาเอามาส่งเอาเมื่อปอยคือกัน
ข้าวบวงหยังข้าวบวงนองนี่
แล้วก็ ผักบงนอง
อืม
แล้วก็อันนี้คือกันเอามาปลูกเนาะพี่น้อง
งามมะลิเนาะ
เบิ่งดูมัน
หอมเปรย์มันอ่อนๆนะ
นี่ เบิ่งดูมัน
ผักหอมบ้านเฮาอันนี้ผักหอมบ้าน
มันจะเป็นตะ
เนาะ
เฮา บ่แม่นผักหอมมาแต่สวรรค์บ้านเฮา
ผักหอมมัน ใหญ่ๆมันแข็งเนาะไอ้แก้ว
เออผักหอมมาแต่ไทยอันนี้ผักหอมบ้านเฮาเองอันนี้
ผักหอมฝรั่งบ้านเฮา
อือฮึ
<laughs> แม่นบ่ <laughs> นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ
งามเนาะ
ของที่ได้มาเนาะแล้วก็มีมันอิหยังเอามือนึ่งกินเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปเลาะตลาดเนาะด้วยงบ200
หอมเป้นี่
บาทเนาะได้หยังแหน่ได้เงินเท่าใดเนาะอันนี้ก็คือครั้งแรกที่ได้มาแต่ว่าตอนนี้คนเราก็เริ่มมาแต่ว่าเรากำลังสิเริ่มเมื่อเนาะพี่น้อง
ข่าวเมื่อขาดข่าว
ก็ เขาเมื่อผ่านเขา
2 โมงพอได้เข้าปิดค่ะ
กะมื้อหน้าเราจั่งมาเลาะใหม่เนาะพี่น้องก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี ผักบงเมื่อมาแล้วพี่น้องเอาไปปลูก หอยที่ซื้อมาเนาะพี่น้อง หว่านลงไกลๆพูนไปหว่านทั้งพุ่นแน่ เมื่อเลย อันนี้ก็ผักบงเนาะพี่น้อง ที่แรกหันซื้อตัวนี้แน่แล้วก็สั่งเพิ่นให้เอาตัวเป็นหากมาให้เนาะแล้วเพิ่นก็มาให้เป่าหนึ่ง ย้ายๆไป ย้ายๆไปเลย เพราะผักบงบานบ่นี่หรือผักบง หวาน
ผักบงแดงๆมันติ